สวัสดีค่ะทุกคนนี่เลยที่แก้มส่องให้ทุกคนเห็นก็คือน้องโลบิเวียนั่นเองนะคะ ก็น่าสงสารน้องมากๆ เดี๋ยวแก้มพาไปดู ที่แก้มเลี้ยงนะคะ ทุกคนน้องอยู่กันแบบแออัดเบียดเสียดมากนะคะทำให้แบบดอกไม่สามารถโผล่ขึ้นมาได้ เนี่ยค่ะทุกคนมันแออัดมากนะคะ เพราะว่าแก้มใส่แค่นี่เลยเป็นแก้วน้ำหรือแบบ เนี่ย เป็นกระป๋องอะไรอย่างนี้นะคะทำให้แบบว่ามันอยู่ใกล้กัน มันก็จะชิดติดกันมากบางทีแบบเผื่อดอกมันจะออกหน่อมันจะโผล่อะไรเงี้ยมันก็ไม่สามารถทำได้ค่ะทุกคน ดูน้องอยู่ติดกันมากๆเลยนะคะ แก้มก็เลยกะว่าโอ้โหแก้มต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วค่ะ ทำเป็นกระถางใหญ่ดีกว่านะคะ เพื่อความสวยงามนะ เพราะว่าดอกน้องๆสวยมากๆจริงๆค่ะ ตอนแรกของแก้มมันก็เยอะมากไม่มีที่จะวางอะค่ะ ทุกคนแก้มก็เลยต้องใช้ กระถางแบบนี้นะคะ เห็นพี่คนอื่นเขาก็แนะนำทำอย่างนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้แก้มวางติดกันเกินไปค่ะ แล้วก็ช่วงนี้แก้มก็อยากขยายน้องโลบิเวียนะ แก้มก็เลยจะมาเปลี่ยนกระถางค่ะทุกคน น้องต้นใหญ่มาก แต่ว่าดินที่แบบได้รับปุ๋ยเนี่ยคือเล็กมากค่ะทุกคนดูดิ นี่ บางต้นคือเอนแล้วค่ะ ช่วงนี้ฝนก็ตกทำให้แซะดินออกไปเยอะเลยค่ะ แก้มอยากจะเปลี่ยนกระถางมากๆค่ะทุกคน ปกติพี่ๆทุกคนเขาก็จะใช้กระถางอันนี้กันค่ะทุกคนมันเป็นทรงสูงเนาะแบบเนี้ยนี่เลยประมาณนี้กันนะคะ แต่ว่าของแก้มอะที่บ้านแก้มมันก็ยังไม่ได้แบบมาตรฐานเท่าไหร่นะทุกคนบางทีพื้นมันก็แบบเอ็นๆเนาะมันตั้งแล้วมันก็แบบอาจจะล้มได้นะคะ แก้มก็เลยเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ซะเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ แก้มก็เลยซื้อกระถางมาใหม่เลยค่ะ ทุกคนเป็น8นิ้วนะคะ50ใบไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าแต่เราก็จะใส่เท่าที่ใส่ได้นะคะ นี่เลยค่ะ แก้มก็จะเอาขนาดเท่านี้เลยค่ะดูดิ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าแล้วก็ที่วางเราจะพอหรือเปล่านะคะ เปรียบเทียบให้ดูใกล้ๆเลยนี่เลย แบบนี้เลยนะคะ ก็จะไปทำกันเลยค่ะ
แล้วเราก็มีเลิกเสียเงินก็คือต้องซื้อดินเพิ่มค่ะ วันนี้แก้มก็จะทำการย้ายต้นไม้ออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าแก้มก็จะเปลี่ยนกระถางด้วย แล้วก็วันนี้มีหลานไอ้เจ้าตัวแสบนะคะ มาช่วยยกนั่นเองนะคะ ก็คือน้องอินและน้องนาน่าค่ะ และเราก็ช่วยกันนะคะทำการย้ายออกมานะคะ เพราะว่าถ้าแก้มเดินคนเดียวนี่คือน่าจะเหนื่อยมากๆค่ะ อันดับแรกเราก็ย้ายมาแล้ว แล้วก็แก้มก็จะเตรียมสถานที่เนาะ อันนี้ก็แบบใช้วันเสาร์อาทิตย์ที่เป็นประโยชน์มากๆนะคะ อีกคนหนึ่งที่ช่วยแก้มมาตลอดก็คือน้องเอมนะคะ แต่วันนี้นางก็เข้ามาป่วนแป๊บนึงแล้วก็เข้าไปเล่นเกมแล้วค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาค่อนข้างนานทีเดียวค่ะ เพราะว่าเยอะพอสมควรนะคะ วันนี้แก้มก็จะเปลี่ยนเท่าที่มีกระถางนะคะ อันไหนที่เรา ไม่มีก็ไม่พอนะคะ ก็คือไม่พอเราก็จะเลือกอันที่ หัวใหญ่ๆก่อนนะคะ อันดับแรกแก้มก็มาเตรียมกระถาง นะคะ เตรียมดิน แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ แก้มก็จะทำการบีบบีบบีบกดกดกดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้ดึงออกมาง่ายๆนะคะ นี่โชคดีเพราะว่าวันก่อนฝนตกนะคะ ทำให้ดินแบบว่า จับตัวกันได้อยู่แล้วก็แห้งนิดนึงนะคะ แก้มก็จะไม่เอาดินออกนะ ก็คือใช้แบบนี้เลยนะคะ เอาลงไปแล้วแก้มก็จะเติมดินเข้าไปนิดหน่อยก่อนนะคะ ตรงฐาน เพื่อที่จะให้เขามีดิน ก่อน แล้วแก้มก็ จะ ใส่ปุ๋ยเข้าไปค่ะ นี่ ใส่ปุ๋ยเมล็ดเข้าไปนะคะ ถ้าใครแบบว่ามีปุ๋ยธรรมชาติอย่างเช่นมูลวัวควายอ่ะ แก้มว่าน่าจะใช้ได้ดีเลยนะคะ แล้วแก้มก็จะโปะดินเข้าไปค่ะ ทำแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแบบ ทุกตอนะคะ ทำเองคนเดียวด้วยนะคะ รอบนี้แก้มก็ตั้งใจที่จะ ใช้ หินโรยหน้านะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย แก้มใช้ มะพร้าวสับค่ะ แล้วก็ที่บ้านเขาก็จะมีแบบเขาเรียกอะไรอะ หอยทากนะคะ ทุกคน ชอบมา เพราะว่ามันชื้นดีอย่างเงี้ยค่ะ รอบนี้แก้มก็เลยลองใช้หินดีกว่านะคะ เวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่ทำให้แบบ ชะล้างนะคะ ชะล้างหน้าดินเราออกไป อันนี้แก้มก็ทำการเปลี่ยนคนเดียวทั้งหมดเลยค่ะ ที่หลานๆมาช่วยก็คือช่วยย้ายแค่นั้นนะคะ ถ้าแก้มทำแบบนี้ตั้งแต่แรกน้องก็น่าจะแบบว่ามีหน่อให้เยอะแล้วค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ดูแลเขาเลยนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปทุกต้นเลยนะคะ อาจจะเหนื่อยนะคะ แต่เราก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ ที่ได้ดูแลเขาเพิ่มขึ้นนะ ก็ควรที่จะดูแลเขาตั้งแต่แรก เพราะว่าซื้อมาก็ราคาหนักเอาการนะคะทุกคน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นแก้มก็จะมาจัดเตรียมสถานที่นะคะ รอบนี้แก้มก็จะเอาไว้ตรงหน้าบ้านนะคะ ก็คือตรงนี้ แล้วก็ตอเราซึ่งไม่มีเวลาดูแล เราก็ตัดออกบ้างนะคะ เพื่อที่จะทำความสะอาดตรงนี้ค่ะ โหใช้เวลาหลายวันนะคะทุกคน แก้มก็เอาตอออกมาตัด ส่วนที่มันเป็นกิ่งยาวๆนะคะ เอาไว้ใช้บ้างนะคะ แล้วก็ให้มันสะอาดขึ้นบ้างนะคะ ถอนหญ้านะคะ ตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ให้หลานๆอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมีแค่น้องนันน่านะคะ มาช่วยเพราะว่าน้องอินเขาจะอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ดีที่มีหลานๆมาช่วยค่ะ ยังมีน้องนาน่าช่วยยก ไม่งั้นแก้มก็จะแบบคนแก่ก็น่าจะเวียนหัวไปอีกนะคะ แก้มเลือกสถานที่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาโดนแดดร้อยฝนร้อยด้วย แล้วก็อนาคตนะคะ ถ้ามีเงินซื้อกระถางแก้มก็จะสามารถขยายมาด้านนอกตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะแบบวางเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมเราก็จะมีความแบบจัดช่องลมได้ด้วย ก็คือใช้กระถางนี้ทุกอันนะคะ ให้ตอเขาแบบว่าไม่ชิดกันเกินไปนะคะ สามารถหัวโตขึ้นมาได้ แล้วก็มีหน่อมีดอกเต็มที่นะคะ นี่เลยแก้มก็จะวางตรงนี้นะคะ สังเกตว่าไม่มีหลังคานะคะ ก็คือแดดร้อยฝนร้อยเลยค่ะมุมนี้ใกล้ๆนะคะ ซูมให้ดูเลยนะคะ รอบนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ แก้มใช้หินโรยนะคะ อาจจะหมดเงินเพิ่มไปนิดนึง แต่ก็ป้องกันค่ะ ลองดูนะคะ โอ้โห นี่เราพอเราเก็บส่วนตรงนี้สวยเลยนะคะ นี่เพื่อแขกมานะคะ หรือแม่มองมาแกบอกว่าดอกโลบิเวียสวยมากนะคะ ตรงนี้ก็จะว่างแล้วค่ะ สามารถเลี้ยงน้องอื่นๆเพิ่มเติมได้อีก มุมนี้ค่ะทุกคน เผื่อน้องบานเราเดินมาก็จะแบบจ๊ะเอ๋ดอกกันตรงนี้ค่ะ
มาเช็คหน้าดินกันค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมว่าพายุเข้าแบบแรงมาก เย้นะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ ใช้หินโรย น้องโอเคมากๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ถ้าใครมีน้องโลบิเวียก็ดูแลเขาดีๆนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ออกหน่อออกดอกให้เราเชยชมนะคะ ก็ถ้าใครมีหินโรยก็โรยแบบแก้มก็ดีนะแก้มว่านะคะ แต่ถ้าใคร มี มะพร้าวสับก็ใช้ก็จะดีมากๆ เพราะว่าตอเขาชอบมะพร้าวสับค่ะ แต่ว่าที่บ้านแก้มมีปัญหาเรื่องหอยอยู่นะ ก็เลยขอใช้แบบนั้นนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ดูพัฒนาการของบ้านแก้มนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ คอมเมนต์เป็นเพื่อนกันได้เลย วันนี้แก้มลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ